เพิ่มขึ้นดิลูกแม่มาดังมันปุ๊บเนาะ
อันก็หน้ารถเลย รถเล็ก
สวัสดีนะท่าน
รถยนต์เตอะนี้
ตอนนี้เราก็จะไปหาเห็ดเป็นน่าจะ วันนี้เราก็พักก่อนเนาะ พักก่อนเพราะว่าวันไปหาส่งออเดอร์แล้วก็พอ มันเริ่มซาแล้ว เห็ดตอนนี้อันผู้คนได้กินกันเยอะแล้ว
อืม
จะต้องเปลี่ยนเป็นเห็ด
มีไทยกับเมียเมื่อกูเจียเวียโพนกับฟังหิลืมไทยกันนะครึ่งกิโล
จะต้องเปลี่ยนเป็นเห็ดปลวกเห็ดอะไรแล้วล่ะ
ไอ้กุญแจโจะดอกเดียวมาไอ้
เปลี่ยนเมนู
เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
แต่เราที่เก็บเรียบเรียเท่าไหร่
อันนี้เครื่องคนนึงได้อะไรอย่างไหน
ไอ้เด็กผมเติบกี่ได้เจียนะ
แต่อันนั้นเออนะ
มัน
ล่าสุดนะทุกท่านเราก็จะ
เดี๋ยวรถ
เดินทางไปหาเห็ดนะ
เจียวก็มีตุเจียวมือเด็กน้อย
ในเด็กเจลเจลตลาดมาใส่ที่
เดี๋ยวอันไปเส้น กุสุมานนะเนาะไปซื้อปิ้งไก่เนาะ
เปอร์เซ็นต์ในเชิงกว่าไหน
เส้นไหน
ไม่โหโนนทำเลย
อ่ะ อ่ะโอเค
ไปเส้นกุสุมานแวะซื้อร้านปิ้งไก่ตรงนั้น
โอเค
เอาตับไก่ตับเกยอะไรหน่อยมันไม่มีกับข้าวด้วยเลย เราแวะไปร้านโน้นนะท่านไปร้านปิ้งไก่
ร้านที่เดิม
ว่า เออ เดี๋ยวรอยายก่อน
บื้นนะหนึ่งกิโลมือนั่นนะ
วันนี้ได้สักหนึ่งกิโลก็พอเนาะ
โอ้บุญพอเลย
พอไหมหนึ่งกิโล
พอ
เออพอ
ไม่ถ้ามันมีก็ไม่พอ
โอ้ต้องต้องเติมน้ำมันด้วยนะแต่ไม่ไม่เต็มถัง
ของฉันเติมแล้ว
เออร้านนั้นก็ไม่
ว่าจะไปเติมเมื่อวานไปไม่ถึงปั๊ม
ร้านติดแกที่กี่ดี เสียแม่เออ
ร้านอยู่
เดี๋ยวแวะ
ไม่ผ่านมาเพราะว่า
เติมน้ำมันนะทุกท่าน
ไปทำงานนะบ้า
ตอนนี้ฝนตกรินนะทุกท่าน
ไม่ได้สุดกันฝนด้วยอะไร
เออ
อะไรจริง
โอ้เดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนกันมันฝนสาดเนาะ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนฝนสาดเดี๋ยวมันเปียก ใส่พยางแล้วไปตัวลุย
ก็ ครับไปทางดูเลย
อืมเตรียมตัวเดินทางนะทุกท่าน เราก็เตรียมตัวเดินทาง แน่ แน่ปวดท้องขี้ เออ
ร้านจะโจโมโมโม
อ่ะให้โอกาสเข้าห้องน้ำอีกก่อน วันนี้เราก็ไปสายนะทุกท่านเนื่องจากมันหลายวันแล้วเนาะไปตี
เนื่องจากมันเหนื่อย
อันนี้ติดติดหลายวันแล้วนี่ยังไม่ได้มีโอกาสไปสายสักวันเลย ก็เลยกะว่าวันนี้เดี๋ยวไปสายกะว่าวันนี้นี่สิบไปพ้นได้เนี่ยนะ กะว่าจะไปแลไม่ไปแลคิดอยู่เอ๊ะจะไปหาเห็ดปลวกหรือว่าหาเห็ดเผาะ อ่ะก็เลยมีเพื่อนไปก็ไปอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไปแล้วพรุ่งนี้พอ พรุ่งนี้นี่ ไปหาเห็ด ปลวก เออวันนี้เอาเห็ดเผาะก่อน พรุ่งนี้เห็ดปลวกนะทุกท่าน เดี๋ยวเดินทางก่อน ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่านสวัสดีครับผม